สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องมาฮอดแล้ว อีหลากำลัง check sound ครับพี่น้อง
โอ้ยชายสาธุเด้อพอจะบอกว่าชนะความหาไทยห้องน้ำของคนดินเดียนทางเอินเดินแล้วเจ้านี้เจ้าที่จะพ่อจะติดคนไว้ชีวิตลูกล้นขอทอนที่เขากลับมาลอนขอจากตอนไม่เคยชอบดาวในดาวไม่กันสองตัวไม่แค่ผู้หงทอดที่สุดตาที่กุ้งเดินท้องนาที่น้ำตาอยู่หลังอย่างนี้ พี่เจ้าพ่อเมจากใจตามคนรักกลับมาเร็วไว เธอเจ้าพ่อพระราชัยไม่ก่อนลงให้ทุกวันเดียวใจได้เจ้าพ่อผู้เดียวแน่มองที่ต้องใจน้องใจได้เจ้าพ่อผู้เดียวแน่มองที่ได้นำเพื่อคอยรอแต่คนจากบ้านมาแล้วจะคอยทุกมาน้อยเสียใจพวกเขาก็ยังเบาไปมาสอนมาหาได้ใจน้องใครรักเขาไปก็มาเงินอ้อยน้ำตาไปหัวบ้านเสียเลยทุกใจเอ๋ยมันช้ำมันท้อก่อนจะพ่อจะบอกให้เขาเคยมาน้าบ่ไม่แน่บ่มีคนใดคนที่เอิ้นว่าป่าจะกลับบ้านคืนบ้านเก่าเฮาก้มกราบเจ้าองค์พ่อแม่จากความรักทางเมืองเมืองนี่น้ำเอ่ยเมืองนี่น้ำเอ่ย
พี่น้องชอบปลวกแดงและย่องพอกันกับกันนี่ครับพี่น้องครับ มินิคอนเสิร์ตนะครับผมอีหลามาฮอดนะครับก็ check sound เลยพี่น้องฟังครับผม โอ้เครื่องเสียงคือดังเครื่องเสียงคือจวดแต่มื้อนี้
อีหลีดังนั้นดีดิ
คือดังแหน่นดีทำไม
มวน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 
นะครับ
ไปฟอนใส่แล้ว
โอเค
ไปฟอนใส่คอนมัวเลย
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
พระเอกต้นกมลชัยแหว
พวกเครื่องเสียงดังจวดครับวันนี้ นะครับ ที่เป็นธรรมหอดแล้วนะครับ อาจารย์เต๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ได้มาหอดพี่
เดี๋ยวแม่เอาแป้งมานี่นะ
ไปยัง
เอ้ย ลูกคุณสวัสดีจ้าลูก
ก็ต้องทุกอย่างหรอก
เอาไม่กินมาม่าบ่จ้ะ
มาแต่ว่า ปิงบ่ได้ ไม่กินปิงบ่ได้
เห็นว่า เออเราไปมาแล้ว
อ๋อ ได้แล้ว500 บาทนะครับโอ้สุดยอดครับ โอ้ย น้อง FC เริ่มลังไหลเข้ามานะครับผม นะครับ เข้ามากำลังรับทิปจ้าอู้สุดยอดครับ นะครับเอามินิคอนเสิร์ตนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้มือคืนนี้อยู่ นะครับปลวกแดงระยองครับ นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นคืนแรกของมินิคอนเสิร์ตครับ นะครับ7 วันนะครับมารอบนี้นะครับ7 มื้อ นะครับพี่น้อง ตะวันข้างเคียงดิ แน่ โอ้ยเนาะ อีหยังวะนี่ทางเหนียว โอ้ยเนาะ เอาอยู่หันละเอาอยู่หันละมันจะให้ดอก
เขาบอกแล้วไง ขอมาลัย2 ล้าน20ไง
มีน้ำมันขางเคียงบ่สิ ไปจ้า ไป มา มามา อันนี้จากแม่เกตกทม 1,000 บาท
โอ้เอา
แล้วก็
ไปอีกเสี่ยนนท์มาให้ละ
พ่ออ้วนแม่อุบลอีก 1,000 บาท นี่ล่ะ อย่ายินลูกเดี๋ยวพ่ออ่านก่อน อันนี้ฝากให้น้องอุ๋งอิง100 บาท อันนี้แม่พึ่งกำแพงเพชร500ไอ้1,000 บาทหมดหลายพันเลยเหรอบัดนี้
สุดยอดพี่น้องครับ ปาตามหอด สุดยอดนะครับ
แม่อมรรัตน์ แม่อมรรัตน์300 บาท แม่หอมโคราชอีก300 บาท เท่านั้นล่ะ เบิดเดียว จากแม่เกียว โอ้พ่ออ้วนอุบล2,000ก็ของเพื่อนไปไหนลูก พ่ออ้วนอุบล พ่อเพื่อนเดียว เอากุญแจรถไปเลยลูกส่งวันต่อน้ำเด้อ กันตัว หลายตัวลูก เดี๋ยวเพิ่นเลิกงานเดี๋ยวเพิ่นกลับมา
โหเพิ่นเด็กๆเพิ่นลูก5-6 ทุ่ม สิมาหลาย5 ทุ่ม นะครับ สุดยอดครับพี่น้องครับเอา
พี่น้องมาเลยครับวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตงานแรกของ
ผู้ใดก็ นะครับให้ เอา รางวัลมาให้หลากให้อยู่ดีมีแห้งให้ได้กลับขึ้นไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ นะครับมื้อนี้มื้อแรกครับพี่น้องครับมินิคอนเสิร์ต
มันมันพ่อมันมันพ่อ ครับ
มันเป็นวันเสาร์ แต่วันอาทิตย์หลายอยู่
จากพี่น้องก็ได้ฟังเสียงยิงมา
เอานั่งดีๆลูก
ฟังเราไปเลยเนาะเนาะ
อัตมาดใจรถ
ครับพยาบาลสวัสดีครับ ยอดพยาบาลตามมาให้กำลังใจลูกสาวเลย ไปคิวได้ไหม
จะเป็นหมื่นเหรอพี่น้อง สุดยอดครับ เอามันมันพอมันมัน ให้มาหลายซ้ำได้ก็ให้ได้กลับขึ้นไปหลายก็เก่าครับ
ที่ป่านนี้เป้าเล่นลงมาข้างล่าง
ให้ติ๊บน้องน้องเป็นคนดี
พุ่นน่ะ5,000พุ่นน่ะ5,000
มาจากไหนอันนี้จากไหนแบบนี้ จากจันทบุรี
พุ่นน่ะมาปุ๊บแล้วก็จกให้เลย5,000ว่างั้นเนาะมานับอยู่นี่ว่างั้น
พี่น้องเอาแบงค์พันมาเป็นกำเลยครับไม่
ให้หมื่นสองหมื่นล่ะไปนั่งอยู่นี่
จากจันทบุรีเท่านั้นเอง จันทบุรี
โอ้ละวันขางเชียงท่านนั่นคือได้ดีแท้ โอ้ ละวันขางเชียง
ตอนแรกพี่แกมาสิลงแล้วมาลงเลยว่ามาลงแล้วถ่ายอยู่นี่แล้วรางวัลขางเคียงอย่างเดียวรางวัลที่หนึ่งว่าถือกระซ้ำตำบักกุ้งแล้ว รางวัลที่หนึ่งว่าถือกระซ้ำเอารางวัลขางเคียงอย่างเดียว
อ๋อพี่ว่าฮักมาเกินกันเนาะ
พรุ่งนี้ลั่นสนามกว้างกว้างขวางเติบอยู่ครับพี่น้อง
เข้าน้ำกันลูกเข้าน้ำกันเข้าน้ำกัน มาให้ลูกน้ำหาบัตรแบ่งครึ่ง นี่ แบ่งครึ่งเลย
บาทเราก็ได้ผู้ละเกิน
ผู้ละครึ่ง
ก็ได้ทำ
เอาสวัสดีพ่อเอกครับ เอาที่ไม่ได้น้ำหาลูกระยองของ
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณการติดตามครับขอบคุณการแชร์ครับสวัสดีพ่อเอกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อนะครับพอกันทิพย์ไหมพี่น้องนะครับมือแรงพอกันอยู่ วัดยังก่อนลืมวะ
วัดมาบเตย
วัดมาบเตยเนาะ
ตำบลมาบยางพร
ปวกแดง
ปวกแดง
ปวกแดงระยอง
ระยองนะครับ
วัดมาบเตยเนาะ นะครับเอามือแรงพอกันอยู่นี่ครับมือนี้มือแรกครับพี่น้องครับ นะครับ วันนี้ นะครับสำหรับทัวร์นี้เขาลงมา7 มื้อนะครับพี่น้อง นะครับผม ขอบคุณครับพอกันคลิปไหมพี่น้องสวัสดีครับ